สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูเจี๊ยบนะคะลูกวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยวันอาสาฬหบูชานะคะและก็วันเข้าพรรษานะคะลูกวันนี้เรียนวันที่หนึ่งนะคะวันจันทร์นะในสัปดาห์ที่แปดนะคะเรามารู้จักความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาด้วยการฟังเพลงนะคะลูก ตั้งใจฟังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆฟังเพลงแล้วเข้าใจความหมายมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะลูกวันนี้คุณครูจะพูดถึงอาสาฬหบูชาก่อนนะคะเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะลูกเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสดานะคะเป็นครั้งแรกนะคะ โดยแสดงปฐมเทศนาอันได้แก่ธรรมกับ ธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะคะลูก และเกิดมีสาวกรูปแรกขึ้นนะคะถือเป็นวันแรกที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบองค์สามพระรัตนตรัยนะคะลูก อ่าเรามาดูภาพต่อไปกันอันนี้ องค์สามพระรัตนตรัยเป็นยังไงลูกก็มีพระพุทธนะคะคือพระพุทธเจ้าศาสดาของศาสนาพุทธนะคะต่อมาพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะต่อมาพระสงฆ์คือสาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะคะและนำคำสั่งสอนนั้นมาเผยแผ่แก่ประชาชนนะคะสืบต่อไปนะคะอันนี้เป็นพระรัตนตรัยนะคะมีสามประการนะคะลูก ต่อมาเรามาดูการเป็นกิจกรรมนะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้างในวันเข้าในวันอาสาฬหบูชานะคะลูก เราจะไปทำบุญตักบาตรกันนะคะ แล้วก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดนะคะลูก เห็นไหมคะตามรูปเลย อ่ะต่อมากิจกรรมวันอาสาฬหบูชาต่อไปเราก็ทำไมคะลูก เราจะไปปล่อยนกปล่อยปลากันนะคะ แล้วตอนกลางคืนเราก็จะไปเวียนเทียนกันนะคะที่วัดนะคะลูก เราจะใช้สิ่งที่นำไปเวียนเทียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือดอกบัวนะคะ ลูกเห็นไหมคะ เราจะใช้ดอกบัวนะคะในการบูชาพระนะ ต่อมาใช้ธูปนะคะลูก ต่อมาเราก็ใช้เทียนนะคะสามอย่างนี้ใช้ในการเวียนเทียนนะคะลูก อ่ารูปต่อไปวันนี้คุณครูเจี๊ยบจะให้อ่านบัตรคำนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะลูก อ่านนะคะ พระพุทธ พระพุทธนะคะ พระพุทธ เห็นไหมคะ เด็กๆต้องกราบไหว้นะคะลูกอ่าวันนี้คุณครูมีใบงานนะคะ เด็กๆมาดูใบงานกันนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกบวกเลขให้ถูกต้อง ข้อหนึ่งนะคะ คุณครูจะสมอ่ะคุณครูจะสอนให้นะคะหนึ่งถึงสองข้อเด็กๆ ข้อต่อไปหนูต้องทำเองนะ ข้อหนึ่ง สามบวกสี่ทำยังไงคะ สามถ้าเกิดเรานับนิ้วได้เราก็เอานิ้วขึ้นมาสามบวกกับอีกสี่ใช่ไหมคะแล้วนับนิ้วรวมกัน แต่ถ้าเราไม่ได้ทำไมคะ ถ้าเราได้แล้วเราก็ฝึกไว้ในใจก็ได้นะคะสี่ ดูเลขสี่มากกว่าเราเอาเลขสี่ไว้ในใจใช่ไหมคะ แล้วเอาขึ้นมาสามนับต่อจากสี่สี่อยู่ในใจใช่ไหมคะสี่แล้วต่อไปแล้วลูกห้าหกเจ็ดอันนี้ถือว่าเราฝึกนับในใจได้ แต่ถ้าเราไม่ได้เราก็เอานิ้วขึ้นมาสามนิ้วบวกสี่แล้วเราก็นับรวมกันใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นวิธีนี้ก็ได้นะคะ ใช้นับนิ้ว ข้อสองนะคะสาม สี่ ห้า หกไปจนถึงข้อสิบเด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ คุณครูเห็นหลายหลายคนนะคะ ที่ทำมาส่งคุณครูเนี่ยทำได้ทุกข้อเลยเก่งมาก ด้านล่างนะคะ จงวาดภาพเท่ากับจำนวนตัวเลข เด็กๆดูนะคะว่าคุณครูให้เลขอะไร คุณครูให้เลขหนึ่งเด็กๆก็วาดไปหนึ่งรูป อาจจะวาดลูกส้มนะคะ หรืออาจจะวาดรูปแตงโมก็ได้หนึ่งลูก เลขสองเด็กๆก็วาดไปสองลูกนะคะสามวาดไปสามลูกนะคะสี่ก็วาดไปสี่ลูก เลขห้าแล้วก็วาดไปห้าลูก เด็กๆสามารถวาดแล้วได้แล้วใช่ไหมคะลูกอ่าวันนี้นะคะจบใบงานนะคะ เท่านี้แล้วก็จบบทเรียนวันนี้นะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ เด็กดีน่ารักมากขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ